จังแม่นอายตอแลใจแหลใจดำตัวให้สาวหมอลำมายืนบนเวที โอ้ เด อายเอ๋ย ตัวคักแค่นอสนอสแลแท้เด้อถึงน้องทุกเทศแล้วละหาย น้องศิลป์สาวหมอลำสาวจุดคำเต้นกินลังกิน สุดท้ายต้องน้ำตาเลือน ไอ้ตัดสินก็ควรถูกใจ ขอบคุณละยังเสร็จมา สัญญาว่าจะให้มาลาย เมื่อนี้ให้นอนปลอดภัยของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาลำจะนี่ลงคนละปล่อยไป จื้อบ่ได้บทบาทการแสดงมันถูกแทงจนจูทุกใจย้อนเชย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชะชะ อ่ะขายของดีเด้อพี่น้องเด้อ อันทอดกล้วยก็จะแม่นขายดีเนาะค่ะห่อน้ำกระบวนพัน เลี้ยงคิวซื้อค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชะชะ เฮ้ยเฮ้ย ชะ ค่ะผลไม้เฮาก็ขายดีเด้อค่ะผู้ใดอยากได้ผลไม้ ก็เชิญค่ะมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะมีแต่แนวแซ่บๆผลไม้ก็ได้ บำรุงร่างกายเนาะค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม